ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ หกถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ณ สถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดจันทบุรี
ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายปรัชญา วันดี นิติกรชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจความปลอดภัย กรณีติดตั้งกล้องวงจรปิดที่เสาไฟฟ้า บริเวณทางเข้าอาคารศูนย์ราชการ กระทรวงแรงงานจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ลูกจ้างพบ นางสาวสุภัตตา สง่างาม และนางสาวสุจิตตา แพ่งพันธ์ นักวิชาการแรงงาน ยื่นคำร้อง กรณีนายจ้างไม่คืนเงินประกันการทำงาน
เวลา สิบหกนาฬิกา นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้นายกทาวุฒิ ลาภเลิศลอย นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ณ เขตอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้นางสาวปราณี นางาม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวพรชนก พูลเพิ่ม และนางสาวกิตพร วันเพ็ญ พนักงานตรวจแรงงาน รับคำร้องลูกจ้าง กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างพบ นายปรัชญา วันดี นิติกรชำนาญการ และนางสาวสุจิตรา แพ่งพันธ์ นักวิชาการแรงงาน นายจ้างมอบเงินค่าจ้างค้างจ่าย ค่าจ้างในวันลาป่วย ค่าล่วงเวลาในการทำงาน และเงินประกันการทำงาน ให้แก่พนักงานตรวจแรงงานเพื่อนำจ่ายให้แก่ลูกจ้าง
ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างพบ นายปรัชญา วันดี นิติกรชำนาญการ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา กรณีไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน
ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ในเขตอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เวลา เก้านาฬิกา นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้นางสิทธา จันหอม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ในเขตอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี Danke für Ihre Aufmerksamkeit.
ご視聴ありがとうございました。
感谢你的观看。